มาจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ วันนี้มา follow up จมูก สิบสี่ วันค่ะ เป็นเทคนิค open หลังหูค่ะ เป็นเคสแก้ค่ะ ตอนนั้นนะคะไปเสริมจมูกครั้งแรกเป็นแบบเทคนิค close สิบห้า ปีแล้วทำให้ปลายบาง แล้วก็ซิลิโคนกดทับ แล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะคะ คุณหมอก็ให้คำแนะนำว่าเอ่อเราอยากได้ทรงแบบสาวตุรกีเนาะเรามีแบบที่น้องเขาเคยมาผ่าตัดแล้ว ก็นี่แหละก็แบบอุ้ยถูกใจมากเลยแบบน่ารักมากแบบว่าประทับใจมาก คุณหมอบอกว่าก็รอประมาณ สาม เดือนจะเรียวสวยกว่านี้ แต่นี่ก็สวยแล้วนะ ประทับใจแบบหน้าเปลี่ยนมาก ทุกคนทักว่าเป็นลูกครึ่งหมดเลยค่ะ ช้ำน้อยมาก คือไม่ช้ำเลยอะ่ะ คือไม่ช้ำแต่ถ้าบวมก็บวมนิดนึงตรงตรงแค่เนี้ยตรงแค่จมูกนิดเดียวเองเราก็บอกว่าหน้าเหมือนลูกครึ่งนะ หน้าเปลี่ยนมากอะไรอย่างเงี้ย ให้เต็มร้อยเลยค่ะ
อันนี้บินมาจากไหนคะ
มาจากประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ คือ research มา สามสี่ ปีเลยนะเนี่ยก่อนที่จะมาทำคุณหมอ ไว้ใจแล้วคือคุณหมอเขาแค่โฟกัสผ่าตัดที่จมูกไงแล้วบอกโอ้คนนี้ทำดีมากเลยทำทรงแบบได้ทุกทรงอ่ะ ก็ไม่ผิดหวังเลยนะคะที่เลือกที่นี่ เพราะว่าทำได้ออกมาตรง reference จริง ๆ ค่ะ สวยเป๊ะเวอร์ค่ะ